สวัสดีค่ะชาวลัคนาตุลราศีตุลทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ผลของไพ่เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นสลับคนกันได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณดึงดูดแต่สิ่งดีๆจากคลิปนี้ไป เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆ สามารถนำไปป้องกันปัญหาที่จะเกิดได้นะคะ อะไรที่มันขึ้นในไพ่ไม่ดีเนี่ย สามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะด้วยการปรับพฤติกรรมของตัวคุณเองได้เลย ไม่จำเป็นต้องทำตามไพ่นะ แล้วก็ ในเรื่องของ คำทำนายคลิปนี้อย่านำไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในเรื่องความรัก เลือกคนไหนดีนะ เลือกคนไหนดีจะรักจะรักจะเลิกไม่เลิกเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือสนใจเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ เสริมในเรื่องของงานเงินโชคลาภความรักนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างเลย แล้วก็ส้มฝาก ติดตามส้มในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ก็จะมีเพจนะคะ Facebook นะคะ แล้วก็มี TikTok ด้วยนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ออกมานะคะ แล้วก็มีความเคลื่อนไหวของส้มใน Facebook แล้วในเพจเนี่ยจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีด้วย ฝากติดตามไว้ก่อนเลยนะ มีการไลฟ์สดดูดวงฟรีแบบถามตอบได้นะคะ ในช่วงต้นเดือนกับกลางเดือนนะ ฝากกด Subscribe ช่องนี้ด้วยนะคะ อีกนิดนึง จะ สี่แสน ซับแล้วนะคะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่า ส้มจะทำคลิปออกมาเยอะนะ จะได้ไม่พลาด การกดกระดิ่งจะช่วยแจ้งเตือน ทำให้คุณไม่พลาดในทุกๆคลิปของส้มนะคะ แล้วก็ไม่พลาดในราศีของคุณด้วยค่ะ โอเค ก่อนที่จะไปถึงเรื่องไพ่นะคะ เรามาดูกันถึงเรื่องของดวงดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ มาคุยกันเล็กน้อยนะคะ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวตุลนะไปอยู่ในเรือนพันธุ ดาวศุกร์ก็อยู่ในเรือนพันธุ นะ แล้วก็มีอังคารกับเสาร์ประกบกัน นะคะ อังคารกับเสาร์ถือเป็นดาวแรงค่ะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระวังในเรื่องของคนรอบข้างพันธุก็คือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ ที่จะมามีส่วนเกี่ยวข้องมีผลกระทบและทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยโอเคได้นะคะ มันก็จะมีอุปสรรคจากคนรอบข้างเนี่ยแหละมาเป็นสำคัญมากๆเลยนะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักเก่าได้ ส้มตีเป็นเรื่องของความรักเก่าก็ได้นะคะ อยู่ในเรือนพันธุเนาะ เป็นอะไรที่แบบยืดยาว เป็นอะไรที่ยืดเยื้อประมาณนี้นะคะ ก็มีได้เช่นเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่ต้องระวังก็คืออารมณ์ นะ เพราะว่าอังคารกับเสาร์คือไฟ คือความร้อนแรง เพราะฉะนั้นต้องระวังอารมณ์นะคะ ต้องใจเย็นๆ ถึงจะสามารถมีสติ มีปัญญาแก้ไขปัญหา แล้วความใจร้อนความวุ่นวายอะไรมันก็อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ถ้าคุณใจเย็นๆมากพอ ประมาณนี้เลยเนาะนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ย ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีบรรดาญาติๆเนี่ยพยายามที่จะ หาความรักหาคนรักมาให้ศึกษา ซึ่งตัวเราเองอาจจะ อารมณ์ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ นะ ประมาณนี้อารมณ์เราไม่ไม่ค่อยโอเคอะช่วงเนี้ย เออ นะคะ ก็ใจเย็นๆแล้วกัน การปฏิเสธก็ปฏิเสธแบบนุ่มนวลได้ เออ อย่าให้มีปัญหาอะไรกันประมาณนี้นะคะ มีคนถามนะว่า เอ่อ ศุกร์เนี่ย จะย้ายเมื่อไหร่นะคะ จะมีการย้ายโดยที่แบบ ไม่ ไม่อยู่ประกบกับ <laughs> ไม่อยู่ประกบกับอังคารกับเสาร์เมื่อไหร่นะคะ ก็น่าจะประมาณปลายเดือนมีนาต้นเดือนเมษายนนี่แหละ เขาก็จะย้ายแหละประมาณนี้นะคะ ก็ประคองอารมณ์กันนิดหนึ่งนะคะ เอามาดูกันที่ไพ่ค่ะ เริ่มจากคนมีคู่นะคะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ชัดเจนและไม่ชัดเจน เป็นคนที่คบหรือคุยกันมา มากกว่า หก เดือนขึ้นไปนะคะ ถือว่ามีคู่ค่ะ ใบแรกขึ้นไพ่ The Tower ส้มเลยบอกว่าให้ระวังอารมณ์ไหมคะ อันนี้คือความร้อนแรงขั้นสุดเลย ส้มบอก นะ ระมัดระวังค่ะ บางทีก็เป็นการที่เงียบ เงียบไปเลยก็ได้ คือมีปัญหากันแล้วเงียบเลย ไม่คุย เงียบ แต่ถามว่าเลิกไหม ส้มว่าไม่เลิก นะ passion อาจจะลดความรู้สึกรักหรือสวีทอาจจะน้อยลงด้วยด้วยอารมณ์นี่แหละ อันนี้ต้องระวัง นะ สำหรับ ชาวตุลหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ เพราะอันเนี้ยขึ้นไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาววันอังคาร ชาววันเสาร์ก็ได้ ที่จะเป็นคนอารมณ์ร้อนนู่นนั่นนี่นะ มันมีเรื่องของคนรักเก่าๆ ความรักเก่าๆ อันนี้หนึ่งเหรียญหัวกลับ เรื่องเงินก็ได้ เรื่องความมั่นคง เรื่องเงิน ความรักเก่าๆ คนรักเก่าๆเนี่ยนะคะ ที่จะเข้ามามีส่วนพัวพัน อย่างที่บอกว่าในบางคู่อาจจะเป็นเรื่องของบรรดาญาติๆหรือคนรอบตัวก็ได้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไฟมันจะมอดลงแหละนะ อารมณ์อะไรประมาณนี้มันจะมอดลง แต่ส้มเตือนนะว่า คือถ้ามันมีการ ส้มไม่แนะนำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันโดยเฉพาะในเรื่องของการทะเลาะกันบนรถ ห้ามเด็ดขาด ส้มบอกเลยว่าไม่ควรทำนะ การที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งกำลังขับรถและอีกฝั่งหนึ่งโทรไป เพื่อที่จะแบบ ให้มาคงมาเคลียร์หรืออะไรไม่ควรเลย ถ้ารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งกำลังขับรถขับราอยู่ อย่าโทรไปเด็ดขาด เดี๋ยวคุณจะเสียใจทีหลังนะ ส้มบอกแบบนี้นะ นะคะ อย่าใช้อารมณ์นำเด็ดขาดเลยนะคะ นะ เออ ประมาณนี้เลยนะ ต้องระวังนะ อย่าทะเลาะกันบนรถอะไรอย่าเด็ดขาดนะ เพราะว่ามัน มันเป็นโซน มันเป็นที่ที่ไม่ควรอะนะ มันไม่ควร มันทำให้ไม่มีสมาธิได้นะ เออ นะคะ พอผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปในช่วงต้นปักแล้ว จะมีการที่ มีฝ่ายหนึ่งที่พยายามพูดดีแหละ เพื่อควบคุมสถานการณ์ นะคะ อันนี้คือไพ่ The Magician นะคะ ชาววันพุธชาวกันใช้คำพูดที่ดีในการกล่อม <laughs> ใจเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย เออ พูดดี สัญญาหรือนู่นนั่นนี่ คือเขาไม่อยากไป เขาไม่อยากไปคนเนี้ย เขาไม่ต้องการไปจากคุณ นะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้คำพูดที่ดีเพื่อ ทำให้คุณเบาลง ใช้เหตุผลเนี่ยแหละ บางทีคือชาวตุลอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ แต่ว่าก็ต้องฟังเขาแหละ เพราะสิ่งที่เขาพูดอะมันเป็นตรรกะเชิงเหตุผลทั้งนั้น เขาไม่ได้หลอกลวง นะ เขาเป็นคนฉลาดพูดแล้วเขาพูดเรื่องจริง นะ ก็จะเป็นการพูดเพื่อที่ว่าอ่ะ จะให้ปรับยังไง จะให้ทำยังไง อะไรประมาณนี้นะคะ มันต้องทำยังไงถึงจะดีขึ้น หรือการที่เขาเป็นแบบนี้เพราะอะไร ก็จะมีในเรื่องของการพูดในเชิงเหตุผลเกิดขึ้นมานะคะ ช่วงครึ่งหลังของปักส้มว่า ค่อนข้างดีขึ้นแหละ เพราะว่าขึ้นไพ่สิบดาบนะคะ อันนี้สิบดาบนะ ก็จะมีการมาดูแลนะ เอาใจใส่ take care ในบางคู่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแหละ อืม ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน อีกคนนึงทำงาน อีกคนนึงนอน หรือยังไง คือเวลามันไม่ตรงกัน ไม่ค่อยตรงกัน หรืออยู่ห่างไกลกันก็ได้นะ เอ่อ แต่มันก็มีการติดต่อสื่อสารพยายามที่จะง้อตลอดเวลานะ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีการอ้อยหรือว่าหว่านเสน่ห์ เนื่องจากว่าเรารู้สึกว่าเราไม่พอใจอะ เรายังอยากอ้อยหรือหว่านเสน่ห์อยู่ หว่านเสน่ห์ทั้งคนของเราด้วย อ่า นะ แล้วก็หว่านเสน่ห์ทั้งคนอื่นๆ ซึ่งส้มก็ไม่แนะนำให้ทำอีก แต่มันขึ้นในไพ่นะ อาจจะมีการแบบ หว่านสนงหว่านเสน่ห์ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราโดนมาเยอะแล้วนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนคนเดียวกันกับที่อารมณ์ร้อนแหละ เพราะว่ารับไม่ได้ที่อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรไม่ดีกับเรานะ ก็เป็นการหว่านเสน่ห์นะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราหมด passion เรารู้สึกว่าเราหมด passion เลย แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากไปไง เขาเป็นคนไม่ดีใช่ เป็นคนไม่ดีหรือเกเรหรือทำอะไรตามที่สัญญาไม่ได้ แต่ แต่เขาต้องการที่จะอยู่ อยู่ต่อ ถามว่าเขาต้องการอยู่ต่อเพราะอะไร เพราะคุณคือทุกอย่าง เป็นทั้งคนดูแลเรื่องบ้าน เรื่องอะไร เรื่องเงินทอง ทุกอย่างด้วยนะคะ ก็เลย ไม่อยากไป เออ ประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ มัน มันก็มีการแบบ เหมือนเปิดโอกาสให้คิวอื่นๆ คนอื่นๆน่ะเข้ามาด้วยนะ อันนี้ต้องระวัง เพราะว่าถ้าทำไปแล้วอ่ะ อันนี้มีชาวมิถุนด้วยนะ ชาวมิถุนอาจจะรับไม่ได้ หรืออีกฝ่ายหนึ่งเขาก็อาจจะรับไม่ได้ เขารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะปรับปรุงตัวแล้ว แต่ว่าเหมือนคุณไม่ให้โอกาสเขา มันอาจจะเกิดเกิดการรับไม่ได้กันขึ้นก็ได้ passion มันยิ่งอ่อมลดน้อยลง อันนี้คือต้องระวังความสัมพันธ์ที่เปราะบางนะคะ มัน มันดีมากขึ้น ส้มเห็นว่ามันดีมากขึ้น เพราะว่าคนที่เขาทำอะไรผิดพลาดไป เขาพร้อมที่จะแก้ไขนะ ส้มเห็นว่าเขาพร้อมที่จะแก้ไข นะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่ามันเยอะ มันบ่อย อันนี้ก็แล้วแต่การพิจารณา แต่ส้มอยากให้คิดเยอะๆ เออ พิจารณาดีๆ คิดเยอะๆ นะ รับฟังทั้งหัวใจตัวเองและคนรอบข้างให้เยอะเลย ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป นะคะ อันนี้คือ ไพ่ผู้มีอิทธิพลค่ะ กับชาวตุลนะคะ Two of Swords นะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล อันนี้ขึ้นไพ่สองใบเลย Star Seed ด้วย เขาแลชิวๆนะคะ มันมีช่วงที่เขารู้สึกว่า เขาไม่อยากใส่ใจหรือเป็นอารมณ์ของคนที่รักอิสระ คนนี้ถามว่ามีความเจ้าชู้ไหมมี แต่เขาจะไม่มีเป็นตัวเป็นตนนะคะ แค่ทุกวันนี้เขาเป็นตัวจริงแล้วมารับผิดชอบชาวตุลน่ะ ถือว่ามันเป็นงานที่หนักหน่วงสำหรับเขาแล้ว เพราะจริงๆแล้วชีวิตเขาอะไม่ไม่คิดเลย ชาวตุลอาจจะได้ยินคำพูดจากเขาว่า ชีวิตเขาเนี่ยไม่คิด ไม่เคยคิดเลย ว่าจะต้องมาดูแลใครหรืออยู่กับใครเป็นจริงเป็นจัง แต่เขาก็แพ้ชาวตุล เพราะฉะนั้นคนอื่นๆ เขาอาจจะบอกชาวตุลคนเดียวพอแล้ว นะ คนอื่นๆเขาอาจจะมีไปเที่ยวหรือมีอะไรอย่างเงี้ย มีบ้างนะ เกิดอาการสับสน มีบ้างนะ มี นะ ในบางคนมีค่ะ เรื่องความเจ้าชู้เรื่องอะไร แต่เขาไม่มีเป็นตัวเป็นตนแน่นอน เพราะว่าอย่างที่ อย่างที่ส้มบอกไปว่า เหนื่อยกับการที่มีเป็นตัวเป็นตนแบบนี้เหนื่อยมากๆแล้ว ถ้าจะมีใครก็มีแบบไม่เป็นตัวไม่เป็นตน นะ มันก็จะมีความรู้สึกสับสนหรือในบางครั้งเวลาที่สองดาบเนี่ยเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่แบบทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน หรือ คุณเข้าใจเขาผิดทั้งๆที่ไม่ได้อยากทะเลาะกันแต่ฟังสารกันผิดหูเพี้ยน เขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้แล้วเขาจะปลีกตัวเองออกไป อยู่ในที่ที่เขาสบายใจ แค่นี้เลย อืม นะคะ เขาจะขออยู่ในที่ที่เขาสบายใจก่อน แล้วเดี๋ยว อารมณ์ดีค่อยมานะ King of Wands หัวกลับ ไม่ไปไหนนะคนเนี้ย นะ อาจจะมีบล็อกไปบ้าง เงียบไปบ้าง แต่ไม่ไปค่ะ ยังไงก็ไม่ไป เขาปักหลัก อยู่ที่นี่ ที่นี่คือครอบครัวเขาแล้ว ชาวตุล ชาวตุล คือครอบครัวเขาแล้ว ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ที่นี่คือครอบครัวเขาแล้ว เขาอยู่ตรงเนี้ย คือเขาอาจจะเป็นคนที่ภาพลักษณ์ดีมากๆเลยนะคะ แต่ธาตุแท้ของเขามันก็จะมีอารมณ์แบบปุถุชนธรรมดานี่แหละมีบ้าง นะ อารมณ์เสียอารมณ์ไม่ดีหรืออะไรก็ตามนะ แต่ว่าเขาไม่ไปอะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ดี หรือไม่พอใจกับล็อกหรืออะไร แต่ไม่ยอมไปแล้วไปรับส้มบอกเลย อ่ะมาดูกัน มาขยายนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ขึ้นราศีของคุณดูตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีค่ะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวตุลนะคะ เขาคิดอย่างไรทำอย่างไรกับชาวตุลในช่วงปักนี้ เขายังอยู่ บางทีชาวตุลบอกอยากเลิกแล้ว แต่เขายังอยู่อะค่ะ เขาไม่ใช้อารมณ์ แต่เขาจะบอกชาวตุลว่าเขาจะคอย support คุณ และเขาบอกอยู่ทุกวันว่า เขาจะอยู่ตรงนี้แหละ เขาใช้เหตุผลค่ะ ในการที่จะทำให้เขาได้ยังอยู่กับคุณ เขาจะไม่ใช้อารมณ์คนคนนี้เป็นคนฉลาด อืม เขาบอกเขาจะ support คุณอย่างนี้แหละ เขาอาจจะบอกว่าเขาเป็นห่วง แต่จริงๆก็คือเขารู้สึกว่าคนอื่นไม่ ไม่ ไม่ดีเท่าชาวตุลนะ เออ เวลาที่กรณีแรกคือเวลาที่อย่างที่บอกเขาทะเลาะกับคุณ หรือไม่เข้าใจอะไรต่างๆ เขาจะเงียบ หรือหาโซนของตัวเองก่อน เงียบไปก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมา แป๊บเดียว บางคนก็ครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่ง บางคนหนึ่งวัน อะไรอย่างเงี้ย อ่า แต่บางคนน่ะ ถ้าเกิดเป็นในความสัมพันธ์ที่ไม่ปกติอะนะ ไม่ปกติมันก็อาจจะมีในเรื่องของการที่เขาอะก็มีไปเรื่อยๆ เออ มีไปเรื่อยๆ เวลาไม่พอใจก็มีการทะเลถลาย มีการเกเรไปมีคนอื่นนะคะ อาจจะกินเวลาเป็นเดือนหรือเป็นปี แต่กลับ กลับมาตลอด ส้มบอกแบบนี้เลยนะ อ่ะ อารมณ์แบบนี้นะคะ โอเค มาดูกันที่ คนโสดนะคะ โสดสนิทชาวตุลนะ โสดสนิทชาวตุลแบบ ไม่เคยมีสถานะ อาจจะมีแค่คนคุย เป็นอย่างไรบ้าง มีคนเก่งๆชอบคุณนะคะ คนที่แบบสมองดีๆอ่ะ <laughs> ฉลาดฉลาดนะคะ The Magician เป็นชาววันพุธชาวกัน หรือเป็นคนอย่างที่บอกฉลาดนะ มีตรรกะ ทำงานอยู่ในแวดวงที่ต้องใช้ความคิด ทุกอย่าง ครูอาจารย์ ข้าราชการนะคะ ทหาร ตำรวจ หรือทนายความนะคะ หรือเป็น เป็นในลักษณะของคนทำงานเอกชนอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าเขาจะต้องเป็นคนที่ใช้ความคิดตลอด ควบคุมคุณภาพ ใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยนะคะ มีเหตุมีผล จะมาชอบคุณ กำลังเล็งคุณอยู่ กำลังเล็งคุณอยู่ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนี่แอบชอบคุณเลยนะคะ ฝันถึงคุณทุกคืน ฝันถึงคุณทุกคืนเลย ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน นะทนไม่ไหวกับเสน่ห์ของคุณ มีคนเข้ามาเยอะนะชาวตุลนะ นะ มีคนชอบคุณเยอะมากๆนะคะ อืม ชาวธาตุลมเขากำลังสับสนอยู่นะคะ ว่าเขาชอบคุณจริงหรือเปล่า มันมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่าอาจจะไม่เข้ากับคุณนะ นะคะ แต่ก็บางทีก็ทัดทานเสน่ห์คุณไม่ไหว จริงๆ เขาแอบชอบแอบคิดถึงคุณ ชอบแอบคิดถึงคุณ แล้วก็มโนไกลมาก เออ ส่วนใหญ่ที่เขาจะมโน ถ้าชาวตุลอยากรู้ ชอบมโนเรื่องบนเตียง ส้มบอกเลย ไพ่ใบเนี้ย ชอบมโนเรื่องบนเตียง เขาโฟกัสเรื่องบนเตียงค่อนข้างเยอะอะ ชาวธาตุลมอะ เออ นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอาจจะมีการคิดที่จะแบบ ส้มว่าเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนนะ แต่ว่ามันร้อนข้างในนะ เขาคิดว่าเขาจะต้องมาจีบคุณแน่ แต่ขอเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกว่านี้ ประมาณนี้เลยนะคะ เอ่อ โดยความรู้สึกของตัวคุณเองอะ ชาวตุลไม่ค่อยมี passion กับใครในช่วงนี้เลยนะคะ อารมณ์ไม่ดีอะค่ะ อารมณ์ไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะคะ เออ หน้าตาดี เสน่ห์ดี แต่ว่าอารมณ์ไม่ค่อยดี The Tower ขึ้นมาเลย ช่วงเนี้ยมันมีเรื่องที่คุณกังวล เรื่องเงิน เรื่องงานนี่โห เรื่องเงินเรื่องงาน เหนื่อยก็นอนไม่มีเวลาคิดถึงใครหรอก นะ อาจจะมีบ้างแหละ ถามว่ามีบ้างไหมมีแต่ส่วนน้อยมากๆ แทบจะเหนื่อย หัวลงหมอนก็นอนเลย เหนื่อยค่ะ นะ มโนคิดถึงใครแอบชอบใครก็ แป๊บเดียวหัวถึงหมอนคือหลับเลย ชาวตุลจะเป็นแบบนั้น นะ แต่ถ้าอ้อยได้ก็อ้อยนะ คือมีคนชอบคุณเยอะแหละ คุณจะไม่ ชาวตุลจะเป็นคนที่ การหว่านเสน่ห์มันคือ มันคือเรื่องปกติของคุณเนี่ยค่ะ มันทำให้คุณมีแรงในการทำงานนะ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำงาน ทำให้คุณเนี่ยทำงานราบรื่นขึ้นนะ คุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจหว่านเสน่ห์ แต่เป็นในเรื่องของการที่ คุณจะต้องพูดจา พูดจาดียิ้มแย้ม เพื่อทำให้งานมันราบรื่น มันก็กลายเป็นว่ามีคนชอบคุณเยอะด้วยนะ ใน ในคนที่ทำงานร่วมกันประมาณนั้นเลย แต่คุณไม่ได้มี passion กับใครมากเป็นพิเศษ เข้ามาแล้วคุณก็รู้สึกว่า อืม ยังไม่ใช่อะค่ะ <laughs> ประมาณนี้นะ นะ คุณพิจารณาแล้ว แล้วคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย ยังไม่ใช่อ่ะ ยังไม่รู้สึกว่าใครที่ทำให้คุณคลั่งรักมากๆในช่วงนี้ยังไม่เจอ ประมาณนี้เลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่เข้ามา คุณอาจจะกำลังรักหรือชอบคนที่ยังไม่ได้ชอบคุณก็ได้ นะคะ จิตใจมันก็เลยค่อนข้างที่จะไม่ได้โฟกัสไปยังคนที่เข้ามาชอบคุณนะ ประมาณนี้ โอเค มาดูกันที่โสดที่มีคนคุยนะคะ โสดที่มีคนคุย ไม่ถึงหกเดือน คบหรือคุยไม่ถึงหกเดือนนะ การคุยกันต้องระวังนะ นะ เพราะว่าขึ้นไพ่ The Tower เพราะฉะนั้นอารมณ์สำคัญมากๆ สติอารมณ์นะ บางทีเนี่ยคุณโฟกัสกับงานมาก เครียดกับงานมาก เครียดกับเงิน เรื่องเงินเรื่องทอง แล้วบางที พอเวลามาคุยกันมันไม่ค่อยมีอารมณ์คุย นะ มันเป็นเรื่องของ เอ่อ สิ่งเก่าๆเดิมๆด้วย การยึดติดกับอะไรเก่าๆ ทางคุณก็ได้ ทางคนที่คุณคุยก็ได้ นะ แล้วพอเวลาที่มันมาจี้กันมากๆเนี่ยนะ มันมีการจี้กันมากๆนะคะ ก็มีความรู้สึกว่ามันไม่ อารมณ์ไม่โอเคเลย นะคะ อืม แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ ส้มคิดว่าคนที่คุยกับคุณนะ โดยเฉพาะชาววันพุธชาวกันนะ เขาอยากได้คุณนะคะ เขาจะพยายามพูดจาดีๆ นะ ปลอบประโลมพูดจาดีๆกับคุณมากๆเลยนะ อืม พูดจาดีกับคุณนะ แต่ว่าเหมือน passion คุณหมดอะ เหมือนพอไปๆแล้ว passion คุณ คุณรู้สึกว่า passion หมด คุณอาจจะ ไปรู้สึกถูกใจ คนเก่าๆมากกว่าก็ได้ เออ นะคะ หรือว่ามีคนใหม่ๆที่ทำให้คุณรู้สึกชื่นใจมากกว่า อันนี้อาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่รู้สึกก็ได้นะคะ นะ มีชาวมิถุนขึ้นมา passion มันลดลงอะนะ ในกรณีที่มีการพูดคุยกันนะคะ ในบางคู่อาจจะมีการคุยคุยกันไปแล้วแบบหาย หายไปเลย แล้วอยู่ดีๆก็กลับมา แต่ชาวตุลคือใจมัน คุณหายไปไหนอะตอนเวลาที่คุณหายไปเราทำใจได้แล้วนะ เราไม่เอาคุณกลับมาแล้วนะ ประมาณนี้ มันยังอยู่ในช่วงระหว่างที่หายไปแล้วแบบเราไม่กล้าที่จะไปคุยกับกับคนใหม่เลยอะ เรารอว่าเขาเป็นอะไร แต่พอเขากลับมาแล้วอะแล้วเหตุผลมันไม่เพียงพออะเรารู้สึกว่าเหตุผลมันงี่เง่าอะ เราไม่ไปต่อ นะ บางคนอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ คืออยู่ดีๆ เอ้า อะไรอะหายไปเลยนะ หรือบางคนอาจจะมาหาเรื่องทะเลาะกับเรา แล้วเราก็อาจจะไปรู้ทีหลังว่าแบบ เฮ้ย เขาไม่ซื่อกับเราอะไรประมาณนั้นนะ อืม ชาวธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุล มีความรู้สึกแบบสับสนกับเรานะคะ บางทีการพูดคุยมันมีการเถียงกันจริงๆ ด้วยอีโก้ที่คล้ายๆกันนะ เขาก็อาจจะไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆ ในขณะที่เพิ่งคุยกับเราก็ได้ สิ่งนี้เวลาที่ ถ้าเกิดว่า ชาวตุลรู้ ชาวตุลอาจจะไม่พอใจนะ เพิ่งคุย เพิ่งคุยใช่ แต่คุณ ไม่ได้แค่คุยกับคนอื่น คุณเวลาไม่พอใจคุณไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วถ้าแบบ ถ้าชาวตุลรู้คงไม่โอเคแน่ๆ เพราะว่า สิ่งสำคัญที่สุดจริงๆอะสำหรับชาวตุลจริงๆมันคือความรักนะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้เราจะโฟกัสเรื่องงานมาก แต่เราเป็นคนโรแมนติกอะเราเป็นคนแบบ ความรักคือสรณะของเราเช่นกันอะ เออ นะคะ ถ้าเกิดมาแล้วแบบไม่ ไม่ซื่อสัตย์กับเราอะเราหมดใจง่ายนะ เรารัก รักมาก แต่ถ้าเกิดไม่โอเคเราก็ตัดใจง่ายนะ ชาวตุลจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ จริงปะ นะ เอ่อ King of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางทีบล็อกไปไม่พอใจ ทะเลาะโน่นนั่นนี่ บล็อกไป แล้ว เดี๋ยวกลับมาคุยใหม่ เหมือนเขาจะไม่ยอมไปจากคุณนะคะ เขามีความรู้สึกว่าคุณมีอะไรดีๆ แต่เขาจะพยายามไม่โฟกัสในอารมณ์ที่ไม่ดีของคุณ เหมือนในแคปชั่นล่ะค่ะ เขาต้องการอยู่ เขาเลยไม่โฟกัสในสิ่งที่เป็นอารมณ์ไม่ดี เขาจะพยายามโฟกัสในสิ่งที่ดี ประมาณนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นส้มอยากให้ถ้าเกิดคนที่อารมณ์ไม่ดีเป็นชาวตุลเอง อยากจะให้ใจเย็นๆ อย่าไปทำตามไพ่นะ คนโสดที่มีคนเก่าค่ะ อืม โสดที่มีคนเก่าถ้าเพิ่งมีกรณีกันไปแบบเพิ่งเลิกรากันไปเนี่ยแน่นอนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหายไปแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาแน่ส้มบอกเลยมันรุนแรงใช่ค่ะมันรุนแรงแต่เดี๋ยวเขาจะกลับมา เพราะว่าส้มคิดว่าเขาอาจจะไปไหนไม่ค่อยรอดอะนะคะต้องบอกแบบนั้นเลยเนาะเออแล้วก็ ชาวธาตุลม เขาไม่ได้กลับมาแบบ ส้มว่าเขาต้องการให้คุณไปง้อมากกว่า ต้องการให้คุณพูดดีๆด้วย แต่ถ้าให้เขากลับมาง้อมาง้อคุณนะไม่ แต่เขาพยายามจะส่งกระแสจิต พยายามจะทำอะไรก็ตามเพื่อให้คุณรู้สึกถึงเขา เพราะจริงๆแล้วเขาคิดถึงคุณมาก โดยเฉพาะในเรื่องของความคลั่งรักในเรื่องบนเตียงในเรื่องความเข้ากันตรงนั้น เขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เขามาง้อคุณไม่ อีโก้เขาสูงปรี๊ดนะ เขาจะให้คุณไปง้อ เขาจะพยายามทำอะไรก็ตามอ่ะ อาจจะแบบแสดงอ่อยหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณจะต้องไปแบบไปง้อเขาอะ จะเป็นอารมณ์นั้นนะ ถ้าเป็นคนเก่าชาวธาตุลมนะ นะ ชาวกุมมิถุนตุลอะไรประมาณนั้นเนาะนะคะ ส่วนชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันคิดถึงคุณอยู่ แต่เป็นในเรื่องของผลประโยชน์มากกว่านะคะ การพึ่งพาผลประโยชน์นะ ยังคิดถึงแต่ว่าอาจจะแบบมาขอความช่วยเหลือนะ ถ้ากลับมามันจะเป็นเรื่องของการพ่วงความช่วยเหลือเข้ามาด้วยนะ ประมาณนี้นะคะ ชาวตุลนะ เอามาดูไพ่เอ่อ Shadow Cap Tarot นะ ส้มมีความรู้สึกว่าย้อนไปนิดนึงสำหรับคนโสดที่มีคนเก่าอ่ะ ส้มมีความรู้สึกว่าคุณเปิดใจนะให้กับคนใหม่ๆ คุณเปิดใจแล้วนะ นะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าเราไม่อยากถอยหลัง แค่นี้เลยนะ มาดูไพ่ Shadow Cap Tarot ค่ะ Queen of Pentacles หัวกลับ ถ้าคุณเป็นคนโสด ขอให้คุณโฟกัสที่งานเงินเลย โฟกัสเยอะๆ ในเมื่อความรักที่เข้ามาเนี่ย มันยังไม่โอเคหรืออะไรก็ตามนะคะ โฟกัสที่งานเงินเยอะๆ เพราะนี่คือความสำเร็จ นี่เป็นเวลาที่ดีละ คิดในเชิงบวกนะ นี่เป็นโอกาสทองที่เราจะได้พัฒนาตัวเองในเรื่องของการทำงานการเรียน เป็นโอกาสทองที่เราจะได้เก็บเงินเพื่อตัวเองสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับตัวเองในระยะยาว ถือเป็นโอกาสดีเลยค่ะนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณคุณกำลังรอคอยความรักอยู่นะคะ ขอให้คุณโฟกัสตัวเองก่อน ทำตัวเองให้ดีมีคุณค่า แล้วเดี๋ยวมีคนเข้ามาเองนะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ ส้มอยากให้คุณจัดสมดุลในเรื่องงานเงิน และในเรื่องความรักให้ดี ส้มมีความรู้สึกว่าคุณคุณโฟกัสในเรื่องงานเงินเยอะเกินไป เยอะเกิน เยอะมากเกินไป ทะลุประหลอดไปเลยส้มอยากให้คุณลดระดับ มาดูแล มาดูแลกันนะ คุณเองจะรู้ว่าความสมดุลอยู่ตรงไหน มันไม่มีอะไรเท่ากันเป๊ะ แต่มันก็ประมาณได้อะเอาว่าให้พอๆเท่ากันน่ะ ในเรื่องของการดูแลกันนะ ในเรื่องของการดูแลใจกัน ดูแลตัวกัน ดูแลร่างกาย และเรื่องงานเงิน จัดอย่าให้มันหนักไปทางใดทางหนึ่ง มันไม่ดีต่อความสัมพันธ์นะ ยิ่งถ้ามันหนักเรื่องงานหรือเรื่องเงินแล้วมันเครียดมากเกินไป แล้วมันเอามาลงกันเนี่ยมันไม่ควรอ่ะ เออ ประมาณนี้นะ มาดูกันที่ไพ่นางฟ้านะคะ ไพ่นางฟ้าแนะนำอะไรกับชาวตุลบ้างนะ มีไพ่ดีๆขึ้นเยอะ เอาจริง Archangel Gabriel สุนทรีเข้าไว้นะคะ อันนี้เป็นนางฟ้าที่ชื่อกาเบรียลนะ เป็นนางฟ้าที่เกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ความสนุกสนาน การผ่อนคลาย ความสดใสต้องมาแล้วงานนี้ นะ เอ่อ ส้มอยากให้คุณโอบกอดความรักที่อยู่รอบข้าง พลังงานบวกพลังงานดีๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือว่ามีคู่ ตอนนี้เอาจริงๆนะ คุณแลดูน่ากลัวนะ ชาวตุลทั้งๆที่คุณมีเสน่ห์นะ มีคนเข้ามาหาคุณเยอะ แต่บางทีพอเขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกชะงัก นะ เพราะว่าชาวตุลเหมือนโฟกัส อาจจะโฟกัสที่งานเงินเยอะเกินไป มีความเครียดค่อนข้างเยอะ นะ คนจะมีเสน่ห์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของการแต่งกาย อะไรหรือหน้าตาอย่างเดียวแต่มันหมายถึงความสดใสความร่าเริงความเป็นธรรมชาติ แลดูน่ารักจากภายในนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะต้องปลุก อี คิว ตัวเองนะคะ ให้ร่าเริงสดใส เป็นพลังงานบวก มันดีกับใจคุณด้วย มันทำให้คุณผ่อนคลายด้วย ประมาณนี้เลย ยิ่งเครียด ร่างกายคุณก็ยิ่งแย่นะ เพราะฉะนั้นผ่อนคลายนะ ในเวลาที่มีคนไม่ใส่ใจเรา ไม่สนใจเรา เราเอาเวลานั้นไป ไปเล่นดนตรีเล่นกีฬาไหม เราเอาเวลานั้นไปพัฒนาตัวเองไหม ประมาณนี้นะคะ Responsibility ในสิ่งที่คุณตัดสินใจอ่ะ คุณต้องรับผลให้ได้นะ ต้องรับผิดชอบนะ มีความรับผิดชอบนะ ต่อสิ่งที่คุณตัดสินใจ เพราะฉะนั้น นางฟ้าบอกว่าก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไรอ่ะ คิดดีๆ ว่ามันมีเอฟเฟกต์แบบไหน นะ คุณเนี่ยเป็นคนฉลาดนะ ชาวตุลเนี่ย เซนส์ไม่ค่อยแรง แต่เป็นคนฉลาด วางแผนในระยะไกลได้ คาดเดาเก่ง ด้วยเชิงสถิติประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มา นะ เป็นคนที่เซนส์อาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่เก็บสถิติเก่ง อืม ประมาณนี้นะ เก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในหัวสมอง เพราะฉะนั้นคุณดูออกว่าเลือกทางไหนมันจะเป็นแบบใด และเลือกทางที่คุณรู้สึกว่ารับผลและรับผิดชอบได้ ได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นต้องคิดเยอะๆ ก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ เพราะสุดท้ายคนที่จะต้องรับผิดชอบการตัดสินใจคือตัวคุณเอง คุณให้คนอื่นเลือกแทนคุณไม่ได้นะ ประมาณนี้นะ อีกใบหนึ่งนะคะ คือ Angel of Wealth นะคะ คู่สร้างคู่สมคู่บุญ คู่ร่ำคู่รวยเนี่ย ต้องมาแหละ บางคนเนี่ยเจอเนื้อคู่แล้ว แต่ช่วงนี้มันเครียด นะ อย่างที่บอกเครียดเรื่องงานเงินเครียดอะไรต่างๆ อารมณ์ไม่ดี ไม่อยากให้ทำแบบนั้น อยากให้คุณรักษาคนที่ดีกับคุณไว้นะ บางคนนะเจอคู่แบบดีๆแล้วว่า นะ คู่ที่จะมาส่งเสริมอะ เจอแล้วว่า รักษาไว้นะ รักษาไว้ให้ดี คนอยู่ด้วยกันนานๆ passion มันหมดก็มีได้ เบื่อกันก็มีได้ แต่ว่าเราจะหาคนที่มา support หรือดูแลเรา อย่างเงี้ย มัน มันจะหาได้อีกเหรอ นะ ในเรื่องความรักอยู่กันนานๆ มันก็มีเบื่ออยู่แล้วเรื่องปกติธรรมชาติ ไม่มีความรักไหนนะคะ ที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบสวีทไปตลอดไม่มี ส้มบอกเลย หลังจากนั้นมันคือความผูกพันและการที่ให้เกียรติกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโสดอาจจะมีคนเข้ามาเปย์อาจจะมีคนที่แลดี มีฐานะดีๆเข้ามาเลยนะคะ ก็ให้พิจารณาดูดีๆกันแล้วกันประมาณนี้เนาะนะคะ ว่าเออเขารวยด้วยตัวเองหรือว่ามีใคร support เขาอยู่เบื้องหลัง อันนี้ก็คือให้พิจารณา ถ้าเกิดว่าเจอคนโสดแล้วมีความมั่นคงดีด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ จับไว้ให้มั่น <laughs> ให้พิจารณาอ่าให้รับไว้พิจารณาประมาณนี้นะคะ โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับชาวตุลนะคะ ขอให้ชาวตุลทุกคนเจอคู่ที่ดี มีความสุขในความรักนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วย ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ